วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการ ใช้ตัว Clone Remote หรือว่าตัว Copy Remote นะครับ ก็รีโมทตัวนี้นะครับเป็นรีโมท Copy ที่สั่งมาจาก Lazada นะครับก่อนอื่นเราต้องดูก่อนว่ารีโมทตัวเก่าของเราตัวเนี้ย ใช้สัญญาณตัวไหนนะครับซึ่งตัวที่ขายอยู่ใน Lazada มันจะมีสัญญาณ 315 เมกะเฮิรตซ์กับ 433 นะครับแต่ตัวของผมเนี่ย รีโมทตัวเนี้ย เป็นรีโมทตัวสัญญาณ 315 ก็สำหรับคนที่มีรีโมทเก่าแล้วเหมือนกับสภาพมันใกล้จะพังแล้วนะครับก็แทนที่จะต้องไปซื้อรีโมทใหม่ หรือเข้าร้าน มันก็จะเสียเงินหลายร้อยอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Clone Remote ผมสั่งซื้อจาก Lazada นะครับก็ราคาไม่ถึงร้อย นะครับแล้วคราวนี้ผมจะลองมาโคลนสัญญาณของรีโมทตัวเก่า ที่มีอยู่นะครับ ก็คือเพื่อที่ได้เราจะได้ใช้กุญแจตัวนี้รีโมทตัวนี้เป็นตัวสำรอง นะครับ วิธีการ Copy สัญญาณนะครับ จะมีปุ่มล็อกกับปุ่มปลดล็อกนะครับ ให้กด2ปุ่มค้างไว้พร้อมกันจนไฟกระพริบนะครับ พอไฟกระพริบเสร็จ นิ้วที่กดปุ่มล็อกยังกดค้างอยู่นะครับแล้วก็ปล่อยมือกดปุ่มปลดล็อก3ที นะครับเป็นการเคลียร์สัญญาณอันนี้ดูวิธีนะครับกด2ปุ่มพร้อมกันครับ เป็นไฟกระพริบนะครับปล่อยตัวปลดล็อกนะครับแล้วกด3ทีครับ เป็นไฟกระพริบแบบนี้แสดงว่าตอนนี้ตัวรีโมทตัวนี้พร้อมที่จะ Copy สัญญาณแล้ว นะครับ วิธีดูว่า Copy พร้อม Copy ไหมลองกดที่ปุ่มดูครับถ้าปุ่มไม่มีไฟขึ้น แสดงว่าอยู่ใน โหมดของการพร้อม Copy นะครับนี้ไม่ติดเลยนะครับ ไฟไม่ติดเลย คราวนี้เวลา Copy สัญญาณครับสมมุติเราต้อง Copy ปุ่มปลดปุ่มล็อกนะครับ ก็ให้กดที่ตัว Clone Remote แล้วก็กดปุ่มที่ตัว Remote Master นะครับ ถ้าสมมุติใช้งานได้จะเป็นไฟกระพริบ2ทีแล้วก็เป็นไฟกระพริบรัวๆแสดงว่าบันทึกแต่ถ้าเป็นไฟกระพริบ2ทีแล้วดับไปแสดงว่ายังไม่บันทึกนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้แสดงว่าไม่บันทึกนะครับ ตัวนี้จะกดยากนิดนึงเพราะว่าตัวรับสัญญาณรู้สึกว่าเหมือนน่าจะอยู่ด้านหลังหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ อันนี้ยังไม่ติดนะครับ อันนี้ใช้ได้แล้วครับ ถ้าสมมติปุ่มไหนที่ Copy สัญญาณใช้ได้แล้วนะครับลองกดที่ปุ่มดูจะขึ้นไฟนะครับ อันนี้ขึ้นไฟแสดงว่าปุ่มนี้ Copy สัญญาณได้แล้วคราวนี้ลองปุ่มปลดล็อกครับ ทำเหมือนเดิมครับกด2ปุ่มพร้อมกันนะครับ อันนี้ไม่ติดนะครับ อันนี้ใช้ได้ครับ อันนี้ลองกดปุ่มดูไฟติด แสดงว่าใช้ได้นะครับ คราวนี้ปุ่มลดเสียงนะครับ ไม่ติดนะครับ ยังไม่ติดครับ ต้องลองขยับหามุมหน่อยนะครับ เพราะรู้สึกว่ารุ่นนี้จะค่อนข้างรับสัญญาณยากอยู่ ผมเคยใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าจะ Copy ง่ายกว่านี้ ใช้ได้แล้วครับ ก็ปุ่มสุดท้ายครับ โอเค อันนี้ใช้ได้ นะครับ ก็ลองเช็คดูนะครับ ปุ่มนี้ติดนะครับ ปุ่มนี้ติด ปุ่มนี้ติดครับ ปุ่มนี้ติดครับ ก็เรียบร้อยครับ สำหรับการ Copy สัญญาณนะครับ ก็เอาลองไปทดสอบกับรถดูนะครับ เราคราวนี้เราก็จะมีกุญแจสำรองมีรีโมทสำรองไว้สำหรับรถอีกอันหนึ่งแล้วครับ โอเค ขอบคุณครับ